มื้อนี้เฮาสิมาสานกระติบลายข้าวเหนียวครับ แต่คนละลายกับที่เฮาเคยสานมาครับ ลายนี้มันก็สิเป็นอีกลายหนึ่งที่เฮาสานประจำอยู่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลยเนาะครับเนาะ ขั้นตอนนี้เราก็เริ่มขึ้นลายเนาะครับเนาะเราก็เริ่มขึ้นลายเป็นแถวแรกแล้วครับนี่เราก็สิสานไปเรื่อยๆจนรอบนะครับเนาะรอบกองพุ่นละสานไปแบบนี้แหละครับ สานไปเรื่อยๆจนรอบกองก็เป็นว่ารอบหนึ่งครับ หลังจากที่เราสานไปแล้วครับเราก็มาขึ้นลายครับนี่เราสิขึ้นลายไป สานแบบเดียวกันจนรอบนะครับแล้วก็มาขึ้นลายใหม่ครับนี่นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นลักษณะนี้แหละครับ เดี๋ยวเราก็สานแบบเดียวกันนี่แหละครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาจนถึงประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวก็สานต่อไปเลยเนาะครับเนาะ จะให้เบิ่งเลย สานไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ ให้มันฮอดรอบมัน นี่ก็จะเป็นรอบที่สองแล้วเนาะครับเนาะ มันจะขึ้นลาย มันก็สิคือลายแรกกันล่ะครับ คือรอบแรกกันล่ะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นลายเป็นลายแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราก็สานไปเลยครับเนาะ สานคือรอบแรกนั่นนะครับ แบบเดียวกันเลยครับ พอให้มันรอบมันก็สิได้ลายออกมาให้เห็นเลยครับนี่ จัดเข้าครับนี่ จัดให้มันแน่นครับผมนี่ แต่ว่าจัดมันก็แน่น มันห่างครับ บ่แน่นนี่นะครับ รอบที่สอง เบิ่งเลยครับ ติบข้าวลายงามๆครับ รอบที่สองแล้วครับ นี่ ขึ้นมาเลยนี่ ประมาณสี่รอบนี่แหละครับนี่ ตอนนี้เราก็สานไปครับ สานไปเรื่อยๆครับ ได้สามแถวแล้วครับนี่ สามรอบแล้ว มันแห้งเราก็ฉีดน้ำใส่ครับ มันสิได้อยู่ มันสิได้จัดอยู่ครับ มันค่อยบ่มื่น อันนี้ก็คือจัดเข้าครับ จัดให้มันแน่น ให้มันถี่ บ่ให้มันห่าง ใส่ดึงครับ มือหนึ่งดึง มือหนึ่ง หัวปลายมือเรากดดันลงไปครับ สามรอบครับนี่ ต่อไปเราก็เอาประมาณสามรอบนี่แหละครับ อันนี้ เพราะว่า อันนี้มันสั้นแล้วครับนี่ ตอกขึ้นมานี่ มันจะสั้นแล้วครับ มันจะม้วนบ่ได้ เอาสามรอบ ปกติถ้าตอกมันยาว เราก็เอาเพิ่มขึ้นมาอีก เป็นสี่รอบห้ารอบครับ แต่ว่าอันนี้ตอกมันสั้นครับ เบิ่งเลยครับ ลาย พอเราสานครบสามรอบแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้เราก็สิมาเฮ็ดลายรอบครับ ลายเพื่อเราสิม้วน สิเฮ็ดเป็นลายขึ้นมานะครับนี่ ลายรอบดอกนี่ครับ ดอกที่เราเฮ็ดนี่ครับ แบบข้างล่างนะครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะครับนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งรถเนาะครับเนาะ ติบข้าวเหนียว ลายงามๆ มันก็สิออกมาลักษณะนี้แหละครับ สามดอก พอเราเฮ็ดลายมันเรียบร้อยแล้วครับเนาะ เราเอาสามรอบแค่นั้น สามดอกแค่นั้น ต่อไปเราก็สิมาเฮ็ดลายเวียนครับ รอบกล่องนี่แหละครับ สานไปเรื่อยๆ จนมารอบหนึ่ง แล้วก็สานไปอีกครับ ลายเวียนนี่เราเอาสามรอบครับ สานไปนำจับไปนำครับนี่ ค่อยแน่น ติบข้าวมันบ่ได้ห่างครับ พอเราเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ มันก็สิได้ประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็สานลายเวียนขึ้นไปอีกครับ สานจนได้ห้ารอบพุ้นล่ะครับ เราค่อยม้วน ม้วนเก็บขอบ เก็บตอกครับ บ่ให้มันออกจากกัน เราก็สานไปอีกครับ สานลายเวียนนั่นล่ะครับ เพราะว่ามันยังบ่พอเลย ยังบ่ได้ฮอดห้ารอบ เพิ่งได้รอบเดียวครับ สีเหลือง เห็นแต่สีเหลืองขึ้นมานะครับ รอบแรก รอบสองก็สิเป็นสีแดงขึ้นมาครับ หลังจากที่เราสานขึ้นมาแล้วเนาะครับเนาะ มันก็สิได้ประมาณนี้แหละครับนี่ แล้วเราก็สิมาสานขึ้นมานี่เก็บขอบม้วนครับ มันก็จะเป็นเขาๆ เดี๋ยวมาเบิ่งอันที่มันสานแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ มันสิเป็นลายแบบนี้ครับ พอสานแล้วแล้ว อันนี้ลายเดียวกันครับ อันนี้มันสานเรียบร้อย คือเฮาเฮ็ดสำเร็จมานะครับ นี่กระติบข้าวเหนียวครับ กล่องข้าวเหนียวลายงามๆ อีกลายหนึ่งครับที่เฮาเฮ็ด คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมสานบ้านสามพร้าวของเฮา ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ